การมีสุขภาพที่ดีเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยากเลยครับ เพียงแค่เราทุกคนเนี่ยใส่ใจ Basic Four ครับ มันคือการกินให้ดี นอนให้ดี ดูแลอารมณ์ของเราให้มันดี แล้วก็พาตัวเองไปออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอครับ ซึ่งในบรรดา 4 ข้อเนี่ยนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดในมุมมองผมเนี่ยคือการนอนเลยนะ เพราะว่าถ้านอนไม่ดีเดี๋ยวมันกระทบกับอีก 3 อย่าง เวลาที่เรานอนไม่ดีนะครับ ทั้งฮอร์โมน ทั้งเอนไซม์ต่างๆในร่างกายเนี่ยก็จะรวน ระบบย่อยอาหารเนี่ยก็จะไม่ดีครับ นอนน้อยทำให้อ้วนนะ ถ้าเราไม่นอนไม่มีแรงจะไปออกกำลังกาย แล้วก็ที่สำคัญที่ชัดเจนที่สุดคือ ถ้าวันไหนนอนน้อยเนี่ยครับอารมณ์เราจะไม่ค่อยดี เราจะหงุดหงิดง่ายนะครับ เวลาที่ต้องเผชิญกับปัญหา ในระหว่างการทำงานเนี่ยครับเราก็จะแก้ปัญหาได้ไม่ดีเท่ากับวันที่เรานอนเต็มที่ การนอนเนี่ยคืออันดับแรกเลยที่เราทุกคนเนี่ยควรจะต้องใส่ใจ แล้วก็ฝึกตัวเองให้มี sleep routine หรือว่านิสัย พฤติกรรมในชีวิตที่เสริมให้เรานอนหลับได้ดีมีประสิทธิภาพแล้วก็เต็มอิ่มนะครับ ถ้าเกิดว่าใครนอนดีมีคุณภาพเนี่ยครับ สุขภาพเนี่ยก็จะดีไปแล้วครึ่งหนึ่งครับ